บะหมี่มันปูจากเซี่ยงไฮ้เจ้าแรกของประเทศไทย เริ่มด้วยเมนู signature ของทางร้าน เทมันปูลงเส้นบะหมี่ และคลุกเคล้าให้เคลือบเส้นให้ฉ่ำๆ texture ดีมีความหอมทะเล มันและนัวสุดๆ โดยเฉพาะช้อนนี้ละแกเอ้ย มันปูไข่ปูและเนื้อปู จัดเต็มสุดๆ เปลี่ยนรสชาติด้วยการกินมันปูพริกหม่าล่า อยากรู้จริงๆว่าร้านเนี้ยเลี้ยงปูไว้ข้างหลังร้านหรือเปล่า จัดเต็มทุกจาน แล้วร้านเนี้ยไม่ได้มีดีแค่บะหมี่นะ หมูแดงเขาก็เด็ด สูตรจากเซี่ยงไฮ้และฮ่องกงผสมกัน ตัวเนื้อหมูนี่จะไม่มีความมัน มีแต่เนื้อเน้นๆทั้งนั้นเลย ไข่ทอดหม่าล่าก็ดี บอกเลยจานนี้โคตรแซ่บ เปลี่ยน texture การกินด้วยหมี่กรอบมันปู ฟังเสียงดูดีว่ากรอบแค่ไหน ก่อนกินก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตักทุกองค์ประกอบของเนื้อปูแล้วก็จัดไปทางตรงไม่ต้องอ้อม อื้อหือโคตรฉ่ำ ต่อมาขอกินซอสมันปูหม่าล่ากับหมี่กรอบ สายหมี่กรอบสายหม่าล่าต้องถูกใจสิ่งนี้ เปลี่ยน feel มาที่สปาเกตตี้วองโกเล่ บอกเลยว่าร้านเนี้ยทำได้ดีไม่แพ้ร้านดังๆเลยแหละ เพราะเขาผัดได้เข้มข้น เส้นความสุกกำลังดีระดับ al dente ต่อมา pork loin white wine butter steak สารภาพตามตรงว่าเคยกินเมนูนี้ครั้งแรก แต่บอกเลยเนื้อหมูโคตรอร่อยอะ ถ้าใครอยากเปิดประสบการณ์บะหมี่มันปูจากเซี่ยงไฮ้ แวะมาที่นี่เลย Detail Eatery ร้านนี้ยังมีอาหารอเมริกัน breakfast และ Italian food ด้วยนะ แต่ที่ร้านเขายังมีโปรดีๆ เพียงแค่กดหัวใจและกดแชร์คลิปนี้ บอกว่ามาจากกินกับกัส รับไปเลยเมนู signature บะหมี่มันปูจากเซี่ยงไฮ้ แต่บอกก่อนนะว่าแค่ 10 คนแรกเท่านั้นนะ ใครกินอิ่มแล้วหรือกำลังรออาหารอยู่ ทางร้านเขาก็มีโซนน้องหมาให้ด้วยนะ แวะมาผ่อนคลายกันได้นะครับ ที่ Detail Eatery Town in Town นะครับ บ๊ายบาย